สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกับครัวแม่ผึ้งนะคะ อิ่มอร่อยง่ายๆสไตล์ครัวแม่ผึ้งจ้า วันนี้นะคะเป็นวันสบายๆเราก็จะมาทำอาหารเช้าแบบง่ายๆกัน และที่พิเศษนะคะ วันนี้เราจะมาทานอาหารเช้าอร่อยๆคู่กับกาแฟดริปนะคะ แบบหอมอร่อยกลมกล่อม นี่จ้า Everstandard Coffee กาแฟดริปนะคะของคนไทยชงง่าย อร่อยแน่นอนจ้า เรามาเริ่มต้นทำเมนูอาหารเช้าง่ายๆ สไตล์ครัวแม่ผึ้งนะคะ ใช้ไข่ 1-2 ฟอง นมสด 1-2 ช้อนโต๊ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย และเพิ่มความอร่อยด้วยเบคอนจ้า ตั้งกระทะใส่เนยลงไปเล็กน้อย นำไข่ลงไปทอดเลยจ้า เบาไฟด้วยนะ เพียงแค่นี้ก็จะได้ไข่ข้นเบคอนที่หอมอร่อยน่าทานแล้วจ้า เพิ่มความอร่อยครบเซตด้วยไส้กรอกแล้วก็เบคอนทอดจ้า ทั้งง่าย หอม และก็อร่อยมากๆ กับเซตเมนูอาหารเช้าแบบง่ายๆ สไตล์ครัวแม่ผึ้ง มาทำกาแฟดริปนะคะ แบบหอมๆ ทานคู่กับอาหารเช้ากับครัวแม่ผึ้งเลยค่ะ แม่ผึ้งใช้กาแฟดริปของ Everstandard Coffee นะคะ สามารถเลือกซื้อได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลย เป็นกาแฟของคนไทยที่มีความหอมละมุนมากๆ ชงก็ง่ายๆ พกพาสะดวกมากๆ เพียงแค่แกะกล่องหยิบซองออกมา เมื่อฉีกซองออกมาก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ เพราะจะได้กลิ่นหอมอโรมาของกาแฟคั่วแท้ๆ เพียงแค่นำถุงกาแฟมาวางไว้บนแก้วแบบนี้ ดูง่ายมากๆ แล้วก็ใส่น้ำร้อนลงไปจ้า กาแฟหอมๆ เข้มข้นก็ค่อยๆซึมผ่านถุงกรองออกมา แค่นี้ก็มีความสุขแล้วจ้า นี่เป็นครั้งแรกที่แม่ผึ้งได้ลองทำกาแฟดริปด้วยตัวเอง มันง่ายมากๆ อยากให้ทุกคนได้ลอง Everstandard Coffee กาแฟดริปคุณภาพ ทำง่าย ใครๆก็ทำได้ค่ะ ว้าว หอมอร่อยมากๆเลยค่ะ Everstandard Coffee Coffee Drip ง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำได้นะคะ แม่ผึ้งใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์เลย หอมอร่อยจริงๆค่ะ จิบกาแฟถ้วยโปรดกับอาหารเช้าง่ายๆ ก็มีความสุขแล้วค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับครัวแม่ผึ้งนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย